มีฤทธานุภาพทำให้หญิงพรหมจรรย์ตั้งครรภ์ได้ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ทุกสิ่งเป็นไปได้ ลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ด เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ อ่านเพิ่มเติม ลูกาบทที่หนึ่ง ข้อยี่สิบหกถึงสามสิบแปด
การที่หญิงพรหมจรรย์ได้กำเนิดบุตรเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้เว้นเสียแต่ว่ามันคือการอัศจรรย์ มันไม่มีทางใดๆเลยสำหรับหญิงพรหมจรรย์จะตั้งครรภ์เด็กคนหนึ่ง แต่โดยพระเจ้าแล้ว พระคัมภีร์ได้เปิดเผยกับเราว่าทุกสิ่งนั้นเป็นไปได้ กระนั้นก็ดีมีหลายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ด้วย ในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อสิบแปดกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะตรัสมุสา และก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่เราจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยโดยปราศจากความเชื่อ พระคัมภีร์ฉบับ Amplify แปลข้อพระคัมภีร์ในตอนนี้ว่า ไม่มีถ้อยคำใดจากพระเจ้าที่ปราศจากฤทธานุภาพ หรือเป็นไปไม่ได้ที่จะกระทำให้สำเร็จ ซึ่งหมายความว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงสัญญาโดยพระวจนะของพระองค์ล้วนเป็นไปได้ พระวจนะของพระเจ้ามิใช่เพียงประกาศให้เรารู้น้ำพระทัย สิ่งที่พระองค์ทรงทำได้เท่านั้น แต่พระวจนะนั้นมีฤทธานุภาพของพระองค์ที่จะกระทำสิ่งนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปอีกด้วย พระวจนะของพระเจ้ากลายเป็นคำพยากรณ์ที่สำเร็จลุล่วงในตัวเองเมื่อบวกกับความเชื่อ คำเพียงหนึ่งคำว่า มาเถิด มาจากพระโอษฐ์ของพระเยซู มีฤทธิ์อำนาจมากพอทำให้เปโตรเดินบนน้ำได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเก้า ถ้อยคำจากพระเจ้าผ่านทางกาเบรียลถึงนางมารี ก็มีฤทธานุภาพทำให้หญิงพรหมจรรย์ตั้งครรภ์ได้ เมื่อนางเชื่อ ความเชื่อของนางทำให้คำตรัสของพระเจ้าเกิดขึ้นจริง พระเจ้าได้ตรัสอะไรกับคุณ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ คำถามที่ต้องถามจริงๆคือ พระเจ้า สิ่งนี้เป็นมาจากพระองค์หรือไม่ ถ้าใช่ ฤทธานุภาพที่จะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จจะมาพร้อมกันกับถ้อยคำนั้น บวกถ้อยคำนั้นเข้ากับความเชื่อ จะไม่มีสิ่งใดเลยที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับคุณ แล้วจะเป็นไปไม่ได้
ความเชื่อทำให้สิ่งที่พระเจ้าตรัสเกิดขึ้นจริง โดยไม่ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็ตาม
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกมีความเชื่อในพระองค์ อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้ลูกถดถอยในความเชื่อ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน